บอกว่าผมไม่ต้องพูดอะไร เอาหูฟังใส่ตรงผม แล้วเป็นเสียงแม่แจงออกมา
กำลังพูดว่า
เรื่องที่พี่แจงรู้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วคุณคิดดูว่าผมได้ยินคอมเมียผมเงี้ยผมว่า ผู้หญิงคนนี้เขาเจอกันตั้งแต่ที่อุบลแล้วนะแล้วก็มาเจอที่กรุงเทพคือเขาพูดละเอียดหมดเลย
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมัน end game เลยคือแปลว่าคุณโดนทุกข้อกล่าวหาเขาพูดไงกับคุณแม่
ครับ
เหมือนเดิมค่ะไม่ทำอีกแล้วขอโทษครับแม่
ครับ
แต่จริงๆแล้วในความรู้สึกของแม่นะถึงแจ๊สจะทำอะไรผิดแม่ก็ไม่โกรธ
คือคุณผู้ชมเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะเป็นอดีตที่นานแล้ววันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วแน่นอนแต่เรากำลังพูดถึงณวันนั้นนะ ทำไมคุณแม่ถึงให้อภัย
ถ้าสมมติเอามาบวกลบคูณหารกัน10คะแนนเขาเสียไปแค่คะแนนเดียวแล้วความดีเขาต้อง9คะแนนนะเราทิ้งไปเหมือนเราสูญเสียไป
อืม
แล้วการเวลามันไม่ได้ย้อนกลับมาง่ายๆ
อืม
เราเก็บเกี่ยวความดีของเขามาได้ถึง10เราเคารพแค่1เองเขาเก็บเกี่ยวความดีของเขามาตลอดเขาเสียแค่นี้ไม่แปลก
อืม ฮะ แหมน่ารักจริงๆนะคุณแม่นะ
เฮ้ยผมชอบความคิดแม่นะน่ารักอ่ะ
ถือว่าคุณแม่สุดยอดนะคุณแม่สุดยอดจริงๆแม่ปลอบคุณแจงเขายังไง
ก็บอกว่าพี่แจงบางคนเราเนี่ยมันหลุดเผลอไผลได้เราต้องรู้จักคำว่าอภัยถ้ารู้จักคำว่ารักก็ต้องรู้จักคำว่าอภัยถ้ารู้จักคำว่าอภัยแล้วก็จูงมือกันไปให้ถึงที่สุด
อืม
อย่าปล่อยมือกันถ้าเรื่องแค่นี้คุณปล่อยมือกันแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไง
แม่คุณแม่นะสุดยอดนะ
ผมขอโทษครับแม่
แม่โคตรเท่เลยจริงๆแม่คุณ
ผมขอโทษครับแม่